สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยการเมืองไทยหน้าตาจะเป็นยังไง เรากำลังพูดถึงช่วงปี 2568 ถึง 2572 นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมากๆ เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ความขัดแย้ง แต่ก็มีความหวังซ่อนอยู่เหมือนกัน วันนี้เราจะมาลองฉายภาพอนาคตกันดูครับว่า เดิมพันของประเทศเราคืออะไร แล้วอะไรกันแน่ที่จะเป็นตัวตัดสินทิศทางของประเทศไทย คำสำคัญเลยนะครับที่จะอธิบายภาพรวมการเมืองไทยในอีก 5 ปีข้างหน้านี้ก็คือคำว่า ความผันผวนภายใต้กรอบ เอ๊ะมันคืออะไร ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนมีพายุลูกใหญ่กำลังหมุนอย่างบ้าคลั่งเลย แต่พายุลูกนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกลางทุ่งโล่งนะ มันถูกขังอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมที่มีกำแพงแข็งแรงมากๆ นั่นแหละครับ เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบเข้มข้นมากๆ รวดเร็วมากๆ แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันจะยังคงถูกควบคุม หรือถูกจำกัด ด้วยโครงสร้างอำนาจเดิม กฎกติกาเดิมที่ยังแข็งแกร่งอยู่ เอาล่ะ แล้วพายุที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนกัน ต้องบอกว่าหัวใจของความผันผวนทั้งหมดนี้เลยนะ มันมาจากการปะทะกันของพลังสองขั้วอำนาจใหญ่ครับ ซึ่งเป็นสองขั้วที่มีภาพอนาคตของประเทศไทยอ่ะแตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลย และการต่อสู้ครั้งนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดทุกอย่างจริง ๆ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับ มันก็คือการเผชิญหน้ากันระหว่าง พลังใหม่กับพลังเดิมนั่นเอง ฝั่งหนึ่งคือพลังใหม่ที่อยากจะปฏิรูป อยากจะเปลี่ยนโครงสร้างที่เป็นอยู่ ส่วนอีกฝั่งก็คือพลังเดิมที่ต้องการจะรักษาสภาพเดิมๆเอาไว้ รักษาเสถียรภาพของโครงสร้างอำนาจที่ตัวเองคุ้นเคย นึกภาพออกไหมครับ มันเหมือนการแข่งชักเย่อครั้งใหญ่ของการเมืองไทยเลยละครับ แล้วพลังใหม่ที่เราพูดถึงเนี่ยคือใครกันบ้าง จริงๆ แล้วมันไม่ใช่กลุ่มเดียวนะครับ แต่เป็นเหมือนพันธมิตรกันมากกว่า ประกอบไปด้วยใครบ้าง ก็มีคนรุ่นใหม่ Gen Y Gen Z เนี่ยแหละตัวหลักเลย มีพรรคการเมืองสายปฏิรูปที่ชูธงเรื่องการเปลี่ยนแปลง มีขบวนการภาคประชาสังคมต่างๆ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย คือพลังจากโลกออนไลน์ หรือนักกิจกรรมในโลกไซเบอร์เนี่ยแหละครับ สิ่งที่ทำให้ทุกกลุ่มนี้มารวมกันได้ ก็คือเป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือการท้าทายโครงสร้างเดิมๆ และผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบจริงจังสักที โอเค นั่นคือฝั่งพลังใหม่ แล้วฝั่งพลังเดิมล่ะ ฝั่งนี้ก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มอนุรักษ์นิยม ระบบราชการที่แข็งแกร่ง กลไกต่างๆ ของรัฐที่มีอยู่เดิม และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือตัวกรอบของรัฐธรรมนูญและกฎหมายฉบับปัจจุบันนี่แหละ พูดง่าย ๆ คือ โครงสร้างทั้งหมดนี้เนี่ยมันทำงานเพื่อรักษาทุกอย่างให้เหมือนเดิม ให้มีความต่อเนื่อง มีเสถียรภาพ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตาม มันเลยไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันต้องเกิดขึ้นภายใต้กฎเกณฑ์เดิมที่มีอยู่นี่เอง เมื่อมีสองขั้วอำนาจ ก็ต้องมีสมรภูมิรบถูกไหมครับ แล้วการต่อสู้ครั้งใหญ่นี้ มันเกิดขึ้นที่ไหนบ้าง บอกเลยว่ามันไม่ได้สู้กันแค่ในสภานะครับ แต่มันขยายไปในหลายพื้นที่ ซึ่งแต่ละพื้นที่เนี่ยสำคัญต่ออนาคตของประเทศเรามาก ๆ เลย สมรภูมิแรกเลย ที่ต้องบอกว่าสำคัญที่สุด ก็คือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ คือเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การแก้กฎหมายมาตรานั้นมาตรานี้นะครับ แต่มันคือการเขียนกฎของเกมการเมืองกันใหม่ทั้งหมดเลย เพราะรัฐธรรมนูญมันเปรียบเสมือนพิมพ์เขียวของประเทศ เป็นตัวกำหนดโครงสร้างอำนาจทั้งหมด เพราะฉะนั้นใครชนะในสมรภูมินี้ก็เท่ากับว่าได้เป็นคนกำหนดทิศทางของประเทศในระยะยาวเลยทีเดียว สมรภูมิที่ 2 อันนี้ก็ดุเดือดไม่แพ้กัน ก็คือโลกออนไลน์นี่แหละครับ ที่ที่การเมืองมันไม่เคยหลับไหลเลย สู้กัน 24 ชั่วโมง เดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียมันกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังมากนะ ใช้ทั้งสร้างกระแส นัดรวมตัว หรือสร้างแรงกดดันไปที่รัฐบาล ทุกความเคลื่อนไหวของนักการเมืองคือถูกจับตา ถูกวิจารณ์กันแบบเรียลไทม์เร็วและแรงมากๆครับ และสมรภูมิสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่ในประเทศเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องปากท้องครับ เรื่องนี้มันเรียวมาก คือไม่ว่ารัฐบาลจะมาจากฝั่งไหน มีอุดมการณ์อะไรก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ความอยู่รอดของรัฐบาล มันวัดกันที่ว่าทำให้ชีวิตของคนทั่วไปดีขึ้นได้หรือเปล่า ถ้าเรื่องปากท้องยังแก้ไม่ได้ ต่อให้ฐานการเมืองจะแน่นแค่ไหน เก้าอี้รัฐบาลก็สั่นคลอนได้ทันทีเหมือนกันครับ ทีนี้ในเกมการเมืองที่ซับซ้อนแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้มีแค่สนามรบนะ แต่มันยังมีสิ่งที่เรียกว่าตัวเปลี่ยนเกม หรือ Game Changer ซึ่งอาจจะเป็นคน เป็นพรรค หรือเป็นเหตุการณ์บางอย่าง ที่สามารถพลิกกระดานการเมืองทั้งหมดได้ในชั่วข้ามคืนเลย พอพูดถึงผู้เล่น ถ้าเรามองบนกระดานการเมืองตอนนี้นะครับ จะเห็นผู้เล่นหลักๆ อยู่ประมาณ 3 กลุ่มใหญ่ ๆ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มแกนนำรัฐบาล กลุ่มนี้จะเน้นเรื่องเสถียรภาพ เน้นนโยบายเศรษฐกิจเป็นหลัก กลุ่มที่ 2 คือฝ่ายค้านเชิงรุก ที่โฟกัสไปที่การปฏิรูปโครงสร้างแบบถอนรากถอนโคนเลย และกลุ่มสุดท้ายที่มองข้ามไม่ได้เด็ดขาด คือกลุ่มพรรคขนาดกลางกับขนาดเล็ก กลุ่มนี้แหละครับ คือตัวแปรสำคัญที่พร้อมจะพลิกสมการอำนาจได้ตลอดเวลา แต่ว่านะครับ ท่ามกลางการต่อสู้ การชิงไหวชิงพริบทั้งหมดนี้ มันมีจุดเปลี่ยนเชิงโครงสร้างครั้งใหญ่ ครั้งสำคัญที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้แล้ว เป็นการเปลี่ยนแปลงที่บอกได้เลยว่า จะเขย่าสมการอำนาจทั้งหมด แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย และจุดเปลี่ยนที่ว่านั้นก็คือ การสิ้นสุดวาระของวุฒิสภาชุดที่มาจากการแต่งตั้งนี่แหละครับ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องปกติตามวาระใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลย นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวผู้เล่นธรรมดา แต่มันคือการรื้อเสาหลักต้นหนึ่งของโครงสร้างอำนาจการเมืองไทยทิ้งไปเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันจะเปลี่ยนกฎของเกมนี้ไปตลอดกาล คำถามที่ตามมาทันทีก็คือ และพอสวชุดนี้หมดวาระไป อะไรจะเปลี่ยนไปบ้างล่ะ คำตอบที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คืออำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรี จะกลับมาอยู่ในมือของสภาผู้แทนราษฎร หรือสสที่มาจากการเลือกตั้งของพวกเราเป็นหลัก มันหมายความว่าอะไรครับ ก็หมายความว่าเสียงของประชาชนที่เป็นลงคะแนนเลือกตั้งเนี่ยจะมีความหมายมากขึ้น จะสะท้อนออกมาเป็นผลลัพธ์ทางการเมืองได้โดยตรง มากกว่าที่เป็นอยู่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา พอเราเอาปัจจัยทั้งหมดที่ว่ามาประกอบร่างกัน ก็จะเห็นภาพเลยว่าอนาคตการเมืองไทยในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย มันมีทั้งความท้าทายที่น่ากังวล แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีโอกาสใหม่ๆ เกิดขึ้นด้วย เป็นช่วงที่ต้องจับตาดูกันแบบห้ามกระพริบตาเลยล่ะครับ ถ้าให้สรุปเส้นทางข้างหน้านะครับ มันมี 2 ด้านที่ชัดเจนมาก ด้านหนึ่งคือด้านของความท้าทาย เช่น ความขัดแย้งเรื่องแก้รัฐธรรมนูญที่อาจจะยืดเยื้อ เสถียรภาพของรัฐบาลที่ยังดูเปราะบางอยู่ แล้วก็ปัญหาข่าวปลอม deepfakes ต่างๆ ที่จะยิ่งสร้างความแตกแยก แต่อีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นด้านของโอกาสก็มีเหมือนกัน อย่างการที่อำนาจกลับมาสู่ระบบรัฐสภามากขึ้น หลังสวหมดวาระ การใช้เทคโนโลยีเพื่อตรวจสอบรัฐบาลให้โปร่งใส และที่สำคัญคือพลังของภาคประชาชนที่ตื่นตัว และพร้อมมีส่วนร่วมทางการเมืองสูงมากๆ สุดท้ายนี้ ถ้าจะให้มีภาพหนึ่งภาพที่สรุปสถานการณ์การเมืองไทยในอีก 5 ปีข้างหน้าได้ดีที่สุด ก็น่าจะเป็นภาพนี้เลยครับ ภาพของเก้าอี้รัฐบาลที่ไม่ได้ตั้งอยู่นิ่งๆนะครับ แต่มันตั้งอยู่บนกระดานหมากรุกขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยตัวหมากมากมายที่กำลังเดินเกมกันอยู่ ทั้งพรรคการเมือง กลไกรัฐ แล้วก็ประชาชนอย่างพวกเรา ทุกฝ่ายต่างก็เคลื่อนไหวอย่างซับซ้อน และต้องระมัดระวังทุกฝีก้าว มันเป็นภาพที่ทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อครับว่า เกมกระดานนี้จะเดินไปในทิศทางไหนกันแน่